ค่ะก็จะมารีวิวบ้านย่าแล้วนะ ไปดูกันเลย อาจจะมีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่เปิดข้อมูลให้ดูนะ จนกว่าจะมีคนขอมานะคะ เป็นห้องน้ำนี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ข้างหลัง ตรงนั้นก็เป็นครัวนะคะที่ทำงาน โอเค เราไปดูข้างนอกกันดีกว่าเดี๋ยวจะให้ดู ก็จะมีเป็นหลังตรงนี้นะคะไว้พวกตากผ้าซักผ้าอะไรพวกนี้นะคะ โอเคทำไมรองเท้าเรากระจุยขนาดนี้ค่ะก็จะประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตรงข้างนอกนะคะ ก็เล่นได้นะคะนี่ฮึบฮึบก็วิ่งเล่นข้ามอะไรได้นะคะ แต่เรายังไม่เล่นนะวันนี้ พารีวิวก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาได้ฮึบก็จะเป็นอะไรต่างๆ เดี๋ยวมันมืดแล้วเราไปตรงในยุงไม่ได้มันจะเป็นรกเหมือนกัน ยุงมันจะกัด ก็จะมีเป็นตรงนั้นนะ นี่หมาเรามอมแมมจอมแจม เจ้ามอม เจ้ามอม เจ้าปอม เจ้ามอม ก็จะเป็นยุงนะคะ ประมาณนี้เลย นี่คืออะไร จะมีแมวนะคะ <coughs> ขึ้นได้นะเต็นจะเป็นร้านนะคะ นะคะ ประมาณนี้เลยโอเคนี่นะแมมขึ้นมาทำไมแมมลงมา <coughs> นี่นะคะ ประมาณนี้เลยตรงนี้จะรกนิดนึงนะ ให้ดูภาพรวมๆไปก่อนนะ จะไม่ละเอียดก็จะมีเป็นพวกเก็บขวดอะไรพวกนี้นะคะโอเคโอ้ยดูมาแค่นี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นรถนะคะ มี นี่นะ เป็นบ่อเต่านะคะ เลี้ยงเต่าอยู่ เอาหายไปไหนแล้วล่ะ มันชอบแอบนะคะ นะคะ นี่นะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ นี่นะ นี่นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ บ๊ายบาย